ชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้กาวันศุกร์ที่สิบแปด เมษายนสองห้าหกแปด กะสิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้าย เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าก่อนหวยออก เมื่อวันศุกร์ที่สิบแปดเนาะพี่น้องเนาะทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่ แปดอาจารย์แปดสำนักได้อพี่น้องมันก็ขาดก็ขาดหลายอยู่พี่น้อง ขาดหลายอาจารย์หลายสำนักอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ ของอาจารย์สลองกับบ่มีมา ปูโคราชแล้วก็ปูศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ เสี้ยนผาสุกเด้อพี่น้องขาดหลายเจ้าอยู่พี่น้องเพราะว่าก็เพิ่นก็สิติดงาน สงกรานต์หัวตะเละแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กาดสิบ่ว่างเนาะพี่น้อง เอามาเริ่มกันเลย ของช่างคมเด้อพี่น้องของช่างคม ของช่างคม บนล่างนี่เพิ่นให้ สองกับสามเพิ่นเน้นสามนะพี่น้องเด้อ ส่วนเลขติดเลขวินนี่ก็หกเจ็ดแปด ส่วนจับคู่นี่ก็แม่น สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ดสามแปด เพิ่นก็มาเน้นในสามหกกับสามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่ตัวอันนี้เป็นตัวร่องนี่ ห้าสองแปด ตัวเน้นของเพิ่นนี่เป็น เก้าสามหกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ของช่างคมเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งไว้ทะแนมเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลาวพัฒนา เพิ่นก็หยุดสองงวดเนาะพี่น้องเนาะ จันทร์ที่สิบสี่พุธที่สิบหก หยุดไปสองงวด พี่น้องก็อาจสิหลงสิลืมเนาะพี่น้อง บ่มักเฮาก็เบิ่งไปก่อนซ้อมไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คนฟังโขงพี่น้อง คนฟังโขงนี่ เลขวิ่งของเพิ่นนี่หกสามศูนย์ เจ็ดแปด เพิ่นก็ให้วิ่งสามเอ้ยเพิ่นก็ให้วิ่งหกกับสามเพิ่นเน้นหกเด้อพี่น้องเด้อ เด่นที่หก ส่วนจับคู่นี่ก็คือ สามศูนย์ สามเจ็ดสามแปดตรงสร้างคมเลยตัวนี้ แล้วก็หก เจ็ด หกศูนย์ หกแปด เพิ่นเน้นหกเจ็ดกับหกแปดได้พี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่มัน แปดหกเจ็ด ศูนย์หกแปดได้พี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา เอา ต่อมานี่ของเซียนมืด เซียนมืดเลขวิ่งของเพิ่นนี่แม่นหกกับเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าเพิ่นก็ให้วิ่งหกกับเจ็ดเพิ่นเน้นที่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นที่เจ็ด ส่วนจับคู่นี่ก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้า เพิ่นก็เน้นให้เจ็ดหนึ่ง หกศูนย์ เลขสามตัวนี่แม่นศูนย์เจ็ดหนึ่งสองหกศูนย์นะพี่น้องเด้อ เซียนมืด เลขมีที่มา บนล่างวิ่ง สี่กับเก้าเพิ่นเน้นเก้า จับคู่เก้าศูนย์เก้าสองเก้าห้า เก้าหกเก้าเจ็ด สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด เพิ่นก็เน้นห้าเก้ากับ สี่เจ็ดได้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัวนี่มันแปด เก้าห้า ศูนย์ สี่เจ็ด พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอา ต่อมานี่เพชรพารวยพี่น้อง เลขวิ่งก็สามกับสี่เจ็ดแปดเก้า วิ่งสามกับสี่เน้นสาม
เลขลาวครับบ่
ส่วน ส่วนจับคู่นี่ก็คือสี่สี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้า เน้นสามแปดสามเก้าได้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่คือ สองสามแปด หนึ่งสามเก้าเลขสามตัวก็มีอยู่สองคู่สองหางพี่น้อง อ่ะต่อมานี่คือของอาจารย์ไก่เด้อพี่น้องเด้ออาจารย์ไก่ให้วิ่ง สองกับห้าเน้นที่สองร่องห้า โอ้ฟ้าห้องบามบามอยู่ ฝนที่ตกอยู่เนาะ
อืม
อยู่บ้านเอื้องออกบ่
โอ้อยู่มองละมอง
ออกเป็นบางมองบ่
เออ
อืม
บ่ทันได้อ้อหลาย
ยังบอกหลายแต่ว่า ก็พอได้กินโยนบ่ฝน
อืมอืม
ฝนตกมา
อืมเขาขายโลสามร้อยพุ่นน่ะอยู่ทางบ้าน
โอ้ สามร้อยก็พอกินอยู่ดิ
อืมอึ่งเผาเฮาล่ะ
เอื้อง เออเอื้องเผาไข่นี่
อืม
อยู่ทางบ้านพระได้มีไปขายเด้
อืม
อยากคิดอยากอยู่
โอ้มันเป็นเลขลาวอันนี้เนาะ
อันครับเลขเล่าครับ
อืมอืม
ส่วนจับคู่นี่ก็คือ สองหนึ่ง สองสามสองสี่ สองหกสองเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสามห้าหกห้าเจ็ด เพิ่นก็เน้นให้ที่สองเจ็ดกับห้าหกกิบมา ตามรัฐบาลไทยป่ะนี่
อืมอืม
สองเจ็ดเนาะเห็นบ่
อืมอืม
ส่วนเลขสามตัวนี่แปดสองเจ็ด เก้าห้าเจ็ด เน้นสองคู่สองหางได้พี่น้องเด้อ เพิ่นหยุดสองงวดมันได้เลขเล่าก็เลย
อืมอืม
เอาอันนี้คือของ พ่อสวัสดิ์ได้อพี่น้องเด้อ พ่อสวัสดิ์นี่เลขเด่นบนล่างเพื่อนนี่มีเก้ามีศูนย์มีเจ็ดเพื่อนเน้นศูนย์กับเจ็ด สายวิ่งสายแลนสายหลุดก็เลย ส่วนจับคู่นี่ก็ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสาม ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก เก้าสามเก้าเจ็ดเก้าแปด กันเบิ้ลคือเจ็ดเจ็ดได้อพี่น้องเด้อกันเบิ้ลเจ็ดเจ็ด เพื่อนเน้นให้สี่คู่ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามแล้วก็เก้าสาม ตัวเด่นตัวเน้นสี่คู่สี่หาง โอ้ฝ่าห้องพามพามอยู่ อ่ะสุดท้ายท้ายสุด ของยายนุ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยายนุ่งเลขเด่นเพิ่นเข่าคู่งวดเด้อพี่น้อง เด่นบนล่างนี่เพิ่นให้หกศูนย์หนึ่งเพิ่นเน้นที่หก อันนี้เลขวิ่น สองสามแปดเก้าสี่ จับคู่ หกสองหกสามหกแปด ศูนย์หกศูนย์สามศูนย์ห้า สองเก้า หกสี่หนึ่งสี่ หนึ่งแปดแล้วก็หกหก เพิ่นเน้นในหาคู่ หกสองหกสามหกแปด แล้วก็หกสี่แล้วพี่น้องเด้ออันนี้คือของยายนุ่งเอ้ยกับมีหนึ่งแปดพร้อมเนาะพี่น้อง หนึ่งแปดเพิ่นเน้นหาคู่หาหาง พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อมักชอบอาจารย์ใดสำนักใดตัวใดก็ได้เอาไปพิจารณาเบิ่ง คันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักที่แบ่งปันแนวทาง ลาวพัฒนาขอให้พี่น้องโชคหมานกันมื้อแลงนี่สองทุ่มครึ่ง รวยๆเฮงๆปังๆกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม